บทที่หนึ่งร้อยเก้า บันไดจากผืนน้ำสู่แผ่นดิน ไม่กี่นาทีต่อมากู่จือซางก็เปิดประตูห้อง บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจและเกอเหลียวชานนอกประตูแล้วพูดว่า เธอต้องการอธิบายบางอย่าง คุณอยากเข้ามาทำบันทึกไหม เจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงความประหลาดใจและพยักหน้า คุณกู่ ผมจะเข้าไป มีอุปกรณ์บันทึกและตรวจสอบอยู่ในห้อง และเจ้าหน้าที่ตำรวจคนอื่นๆไปที่ห้องสังเกตการเพื่อเปิดอุปกรณ์ และดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นในห้องจากหน้าจอตรวจสอบ หลังจากที่ตำรวจและเกอเหลียวชานเข้ามาในห้อง สิ่งที่พวกเขาเห็นคือกู่จือซางนั่งอย่างสงบ หญิงต้องสงสัยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่งนิ่ง ยังคงร้องไห้ราวกับว่าเธอถูกโจมตีอย่างหนัก และพลังงานทั้งหมดของเธอก็หมดไป หลังจากที่ทั้งสองนั่งลง เสียงของกูจือซางก็ดำเนินต่อไป เหตุที่ฉันแน่ใจว่าคุณต้องเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ เพราะฉันเห็นว่าดวงชะตาของคุณมีหยินสีเทาลอยอยู่บนหน้าของคุณ แต่ฉันมองไม่เห็นเหตุและผลเฉพาะเจาะจงว่าคุณเจออะไร ว่าการพบกันธรรมดากับวิญญาณชั่วร้ายหรือจากการติดเชื้อจากวิญญาณชั่วร้าย ฉันไม่รู้เหตุและผล ฉันจึงไม่เห็นภาพรวม และฉันไม่สามารถช่วยคุณแก้ปัญหาได้ คุณยังอยากสารภาพไหม ตำรวจและเกอเหลียวชานมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่กูจือซางกล่าว หญิงผู้ต้องสงสัยมีส่วนร่วมในการซื้อและขายเด็กเพื่อเส้นทะเลสาบเป็นเครื่องสังเวย เป็นไปได้มากว่าเธอมีคดีอื่นอยู่ข้างหลังอีก ผู้หญิงคนนั้นดูเจ็บปวด และหลังจากนั้นไม่นานเธอก็พูดว่า โอเค ฉันจะพูดทั้งหมด ผู้หญิงคนนั้นรู้ว่ากูจือซางกำลังบังคับเธอให้เล่าเรื่องในอดีต แต่ตอนนี้เธอกลัวที่จะถูกลงโทษตามกฎหมาย และเธอก็กลัวว่าครอบครัวของเธอจะมีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นเวลาหลายปีที่เธอทุกข์และเป็นกังวลเพราะความผิดพลาดในอดีตของเธอ การตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมด ทำให้เธอปล่อยก้อนหินที่ถ่วงหัวใจของเธอออกไป และรู้สึกโล่งใจ นามสกุลของผู้หญิงคือเหยาและชื่อของเธอคือฟาง ดังที่กูจือซางกล่าว เธออายุสามสิบห้าปีในปีนี้ เธอเคยหย่ามาแล้วครั้งหนึ่งและไม่มีลูก ปัจจุบันเธอเปิดร้านขายของกับแฟนหนุ่ม และอาศัยอยู่ในย่านชานเมืองที่ห่างจากทะเลสาบเทพเจ้ามาก เหตุผลที่เธออาศัยอยู่ที่นั่นไม่ใช่เพราะราคาที่อยู่อาศัยต่ำหรือปัญหาอื่นๆ แต่เป็นเพราะเหยาฟางกลัวน้ำมาก ทะเลสาบเทพเจ้าเป็นสถานที่ที่เธอไม่อยากพูดถึงเลยในชีวิต เหยาฟางสะอื้นไห้ ฤดูร้อนเมื่อฉันอายุได้สิบเอ็ดปี ลูกพี่ลูกน้องของฉันพาฉันและญาติของฉันออกไปเล่นน้ำ และที่ฉันไปก็คือทะเลสาบเทพเจ้าเพื่อว่ายน้ำที่นั่น กว่า ยี่สิบ ปีที่แล้ว เมืองส่วนใหญ่ในมณฑลหูหนานไม่ได้รับการพัฒนาและสร้างใหม่ ในเวลานั้นบนชายฝั่งของทะเลสาบเทพเจ้าและไม่มีรั้วเหล็กสำหรับแขวนป้ายเตือนคนทั่วไปไม่ให้ลงไปในน้ำ ชายฝั่งทะเลสาบยังคงเป็นทรายและโคลน เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว จึงมีคนเพียงไม่กี่คนที่สามารถซื้อเครื่องปรับอากาศได้ สิ่งที่คนในท้องถิ่นนิยมทำในช่วงฤดูร้อนคือการแช่ตัวในทะเลสาบเทพเจ้า เพื่อคลายความร้อนและประหยัดเงิน เหยาฟางอายุไม่มากในเวลานั้น เพราะเธอกลัวน้ำ เธอจึงไม่ได้เรียนว่ายน้ำ ดังนั้นทุกครั้งที่เธอลงไปในน้ำ เธอจึงทำได้เพียงย่ำน้ำในบริเวณที่ตื้นๆ หรือสามารถเช่าห่วงยางลงน้ำก็ได้ เธอจำได้อย่างชัดเจนว่าในเวลานั้นมีลุงและป้าสองสามคนตั้งแผงขายของที่ชายฝั่งของทะเลสาบเทพเจ้า และให้เช่าห่วงว่ายน้ำ และรูปแบบก็เหมือนกันหมด สีน้ำเงินขาวแดงและสีเหลืองสี่ส่วนเท่าๆกัน ราคา หนึ่งจุดห้า หยวนต่อชั่วโมงสำหรับการเช่าแบบธรรมดา และสองหยวนสำหรับแบบที่มีรูป Hello Kitty พิมพ์อยู่บนยาง ซึ่งถือว่าราคาไม่น้อยในตอนนั้น หลายคนคิดว่าการว่ายน้ำเป็นเพียงเรื่องไม่ยาก และคุณสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง และคุณไม่จำเป็นต้องมีห่วงว่ายน้ำเลย ด้วยเหตุนี้เหยาฟางซึ่งอายุ สิบเอ็ด ปี จึงถูกลูกพี่ลูกน้องของเธอเยาะเย้ยเป็นอย่างมาก เรื่องเธอว่ายน้ำไม่เป็น เหยาฟางซึ่งหน้าตาบูดบึ้งว่ายออกไปตามลำพัง ลูกพี่ลูกน้องและป้าของเธอยุ่งอยู่กับการสอนคนที่อายุน้อยกว่าเธอ ซึ่งว่ายน้ำไม่เป็นเช่นกัน เพื่อเรียนรู้วิธีการว่ายน้ำ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีเวลาดูแลเธอ พวกเขาบอกเธอว่าอย่าว่ายน้ำไปไกล เหยาฟางไม่ได้กลัวมากนักเพราะมีห่วงว่ายน้ำ ต่อมาเมื่อเธอรู้สึกตัวและรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ห่วงว่ายน้ำที่อยู่ใต้ร่างของเธอก็ยุบลงครึ่งหนึ่ง ห่วงยางมีรูแตกเล็กๆ และมีอากาศรั่วเข้าไป เหยาฟางรู้สึกหวาดกลัว แต่ยิ่งเธอดิ้นรนมากเท่าไหร่ น้ำก็ยิ่งรั่วไหลเร็วขึ้นเท่านั้น และเธอทำได้เพียงร้องไห้ แต่เธอลอยอยู่เหนือน้ำลึกในเวลานั้น และเสียงของเธอไม่สามารถดึงดูดผู้คนที่พลุกพล่านบนฝั่งได้เลย ขณะที่เหยาฟางกำลังร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง ในที่สุดก็มีคนสังเกตเห็นความผิดปกติของเธอและว่ายเข้ามาหาเธอ เป็นเด็กสาววัยยี่สิบต้นๆสวมห่วงว่ายน้ำที่เช่ามาเช่นกัน แต่ไม่ได้สวมไว้ที่ตัว เธอใช้แขนคว้านอกห่วงไว้ เธอว่ายไปด้านข้างของเหยาฟาง ลากร่างของเหยาฟางและสวมห่วงยางให้ตัวเธอ แล้วพูดว่า น้องสาวครอบครัวของคุณอยู่ที่ไหน พวกเขาปล่อยให้คุณว่ายน้ำไปยังที่ลึกๆด้วยตัวเองได้อย่างไร นี่เป็นสิ่งที่ขาดความรับผิดชอบเกินไป และคุณภาพของห่วงว่ายน้ำนี้ก็เช่นกัน แต่ไม่ต้องกลัว คุณจะไม่เป็นไร ว่ายเข้าฝั่งกันเถอะ เดี๋ยวจะพาไปจัดการกับคนที่ให้เช่าให้รู้เรื่อง ใบหน้าของเด็กสาวเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง เธอเพิ่งเรียนรู้วิธีการว่ายน้ำในปีนี้ เธอมาที่ทะเลสาบเทพเจ้าเพื่อฝึกว่ายน้ำ เพื่อป้องกันร่างกายของเธอให้ปลอดภัย จึงเช่าห่วงว่ายน้ำ เมื่อเธอเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆโบกมือในบริเวณน้ำลึกจากระยะไกล เธอก็ว่ายไปหาเพื่อช่วยเธอ ทั้งสองจึงเตรียมว่ายไปทางน้ำตื้น โดยคนหนึ่งอยู่ในวงกลม และอีกข้างหนึ่งจับวงกลมด้วยแขนข้างหนึ่ง เหยาฟางตกใจจึงดิ้นรน และเธอพยายามควบคุมอารมณ์ให้คงที่ แต่ร่างของหญิงสาวที่เกาะขอบห่วงว่ายน้ำอยู่ก็จมลงทันที เธอมีเวลาเพียงกรีดร้องก่อนที่น้ำจะท่วมศีรษะของเธอ มันเหมือนเหมือนมีอะไรดึงเธอลงไปใต้น้ำ ผู้หญิงคนนั้นยังคงพยายามดิ้นรน และสิ่งที่จะช่วยเพียงอย่างเดียวก็คือขอบของห่วงว่ายน้ำที่เธอจับไว้แน่น มือของเธอคว้าคอเสื้อของเหยาฟาง และเด็กหญิงตัวเล็กๆที่หวาดกลัวอย่างมาก ทำได้เพียงร้องไห้และดึงมือของเธอออก ในระหว่างการดิ้นรน เท้าของเหยาฟางเตะหน้าอกและหน้าท้องของเธอหลายครั้ง ซึ่งทำให้สถานการณ์ของหญิงสาวที่เหนื่อยล้าอยู่แล้วแย่ลงไปอีก ในไม่ช้าเด็กสาวที่มีน้ำในปอดมากเกินไปก็ไม่สามารถดิ้นรนได้ ใบหน้าที่บิดเบี้ยวและเจ็บปวดเนื่องจากหายใจไม่ออก ดวงตาแดงก่ำคู่หนึ่งจ้องมองไปที่เหยาฟาง เธอปรารถนามากที่จะให้เหยาฟางจับมือเธอและยื่นมือให้เธอ อุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างกระทันหันและจบลงอย่างรวดเร็ว ในสองหรือสามนาทีผิวน้ำก็ค่อยๆกลับสู่ความสงบ หญิงสาวหายไปในน้ำ เหยาฟางจำฉากสุดท้ายได้อย่างชัดเจน ใบหน้าของหญิงสาวจมอยู่ในน้ำ ฟองนับไม่ถ้วนกลิ้งขึ้นมาจากก้นน้ำ ทำให้ดวงตาแดงก่ำของหญิงสาวพร่ามัว เธอตกใจกลัวจนตัวสั่นไปทั้งตัว เธอร้องไห้ว่ายไปที่ฝั่ง ครอบครัวของป้าบนฝั่งเมื่อรู้ว่าหลานสาวหายตัวไป และตามหาเธออย่างใจจดใจจ่อ พวกเขาเห็นเธอว่ายกลับมาพร้อมน้ำตาที่นองเต็มหน้าและมีใบหน้าซีด ป้าถอนหายใจด้วยความโล่งอก คุณไปไหนมาสาวน้อย คุณทำให้พวกเราทุกคนตกใจแทบตาย เหยาฟางร้องไห้สะอึกสะอื้น และต้องการบอกครอบครัวป้าของเธอว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอหันศีรษะไปมองที่ทะเลสาบอันเงียบสงบ แววตาของเธอเต็มไปด้วยความสยดสยอง เธอรู้ดีว่าพี่สาวต้องจมน้ำตาย เพื่อช่วยเหลือเธอไม่ให้จมน้ำ ถ้าเธอพูด เธอจะต้องถูกครอบครัวและเพื่อนบ้านด่าว่าตายแน่นอน และคุณอาจจะกลายเป็นฆาตกร เสียเงินและติดคุก จากความลังเลและความตื่นตระหนกทุกรูปแบบ เธอไม่ได้พูดอะไรในขณะนั้น แต่เลือกที่จะปกปิดมันไว้ หลังจากกลับถึงบ้านเหยาฟางมีไข้สูง ถูกส่งโรงพยาบาล และหลับไปด้วยความอ่อนเพลียเป็นเวลาหนึ่งวัน ความฝันของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง ในสายตาของพี่สาวคนนั้นเมื่อเธอมองมาเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากตื่นขึ้นเหยาฟางได้ยินพ่อแม่ของเธอคุยกันข้างเตียงในโรงพยาบาล โดยบอกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นที่ทะเลสาบเทพเจ้าเมื่อวานนี้ มีนักเรียนหญิงจมน้ำ และพบร่างเธอลอยอยู่ในทะเลสาบ แม่ปอกแอปเปิลแล้วพูดอย่างเสียใจว่า ช่างน่าสงสารจริงๆ ฉันได้ยินว่าเธอเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนดีที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยในต่างจังหวัดได้ ตอนที่เธอไปฝึกว่ายน้ำ ห่วงว่ายน้ำที่เธอเช่ามา มีอากาศรั่ว ดูซิว่าจะบังคับฟางฟางเรียนว่ายน้ำในอนาคตได้ไหม เห็นไหมว่ามันน่ากลัวถ้าว่ายน้ำไม่เป็น พ่อมองไปที่หนังสือพิมพ์แล้วพูดเสียงเบาว่า คุณไม่รู้เรื่องราวภายในหรอก ว่ากันว่าผู้หญิงที่จมน้ำมีรอยมือสีดำทาบหลายแห่งที่ขาและข้อเท้าของเธอ ลือกันว่าถูกผีน้ำจับไปแทน เหยาฟางซึ่งแอบฟังอยู่บนเตียง เบิกตากว้างและตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ หลายวันมานี้เธอคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไร ถ้าโดนตำรวจจับและติดคุก แต่เนื่องจากวันนั้นไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์ ที่นักเรียนหญิงกำลังช่วยชีวิตผู้คน แต่เธอได้เช่าห่วงยางไว้ริมฝั่งไว้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำห่วงว่ายน้ำที่หลุดออกจากร่างขึ้นมาด้วย ซึ่งระบุว่ามันมีความเสียหายมีการรั่วไหลของอากาศ เนื่องจากรูปแบบห่วงยางการเช่าเหมือนกันหมด จึงไม่มีใครคิดว่าห่วงยางนี้ไม่ใช่ของผู้หญิงคนนั้นเลย ไม่มีใครคาดคิดว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับเด็กหญิงตัวเล็กๆสุดท้ายเธอก็เลือกที่จะปกปิดและเงียบ ตั้งแต่นั้นมาเธอก็ไม่กล้าไปที่ทะเลสาบเทพเจ้าอีกเลย นับประสาอะไรกับการฝึกว่ายน้ำ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว มันค่อยๆเยียวยาความรู้สึกผิดและความวิตกกังวลของเหยาฟาง เธอมีชีวิตและครอบครัวของเธอเอง และเธอลืมไปนานแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเธอยังเป็นเด็ก จนกระทั่งเมื่อสามเดือนก่อน เหยาฟางขดตัวและกอดแขนของเธอเสียงของเธอสั่นเครือ คืนนั้นฉันปิดร้านและกลับบ้าน อาบน้ำและเข้านอน และด้วยความงุนงง ฉันรู้สึกว่ายอดอกของฉันหนักอึ้งมาก ราวกับว่าฉันถูกอะไรบางอย่างกดไว้ ฉันหายใจไม่ออก เสื้อผ้าและร่างกายของฉันก็เปียกโชก ไปด้วยคราบน้ำเย็นและเหนียวเหนอะหนะ เธอนึกถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นด้วยสีหน้าเจ็บปวด ในตอนแรกเหยาฟางคิดว่าเธอกำลังฝันร้าย แต่เมื่อเธอหายใจลำบากขึ้น จู่ๆเธอก็ตื่นขึ้นจากความฝันและพบว่าเธอถูกปกคลุมไปด้วยเหงื่อเย็นราวกับว่าเธอขึ้นจากน้ำ และร่างกายของเธอก็สั่นควบคุมไม่ได้ ในห้องมันหนาวมาก อยากใช้มือถือโทรหาครอบครัวแต่แต่ เหยาฟางตัวสั่น เมื่อฉันหันศีรษะ ฉันเห็นเงาที่ลางเลือนยืนอยู่ข้างเตียง เส้นผมของเธอเปียกหยดและมีน้ำหยดลงบนหมอนของฉัน ฉันขยับนิ้วไม่ได้และไม่สามารถปิดเปลือกตาได้ เมื่อเห็นว่าเหยาฟางกำลังจะล้มลงจากความกลัวในความทรงจำของตัวเอง กู่จือซางก็ลุกขึ้นและเดินไปด้านข้างของเธอและพูดว่า อย่าต่อต้านฉัน ด้วยความเห็นอกเห็นใจ กู่จือซางย้อนกลับไปที่ความทรงจำของเหยาฟาง และเห็นภาพผีที่คลุมเครือในคืนนั้น ทุกอย่างเป็นไปตามที่เธอพูด เธอถูกผีกด และขยับไม่ได้เลย เธอทำได้เพียงเบิกตากว้างด้วยความสยดสยอง เฝ้าดูเงาที่เข้าใกล้ใบหน้าของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดก็เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยในหมอกที่บิดเบี้ยว ใบหน้าของผีสาวที่บวม และผมที่เปียกของเธอลากอยู่บนคอของเหยาฟาง ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนจริงมากเมื่อสัมผัสได้ ทำไมคุณไม่ช่วยฉัน ทำไมไม่บอกความจริงกับทุกคน เหยาฟางสะอื้นและหลั่งน้ำตา ในที่สุดเธอก็นึกขึ้นได้ว่าทำไมผีผู้หญิงถึงดูคุ้นๆ เป็นพี่สาวที่เคยช่วยชีวิตเธอไว้ตอนเด็ก แต่ถูกผีน้ำจับตัวไปแทนและจมน้ำตาย เมื่อเธอคิดว่าตัวเองกำลังจะขาดใจตาย ประตูก็เปิดจากข้างนอก และเป็นแฟนของเธอที่กลับมา เธอกระตุกตัวขึ้นบนเตียง ผ้าปูที่นอนใต้ร่างของเธอเปียกโชกไปด้วยน้ำ ใบหน้าและศีรษะของเธอเปียกโชก เธอไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นหยาดเหงื่อหรือน้ำตา ฉากที่น่าสะพรึงกลัวดังกล่าวปรากฏขึ้นหลายครั้งในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา และเหยาฟางก็หวาดกลัว เธอเริ่มกลัวกลางคืนไม่ยอมนอน กลัวว่าจะถูกผีฆ่า ต่อมาเมื่อพ่อของเธอกำลังหาปลาและกุ้งที่ใจกลางทะเลสาบ เขาเสียหลักสะดุดเชือกและตกลงไปในน้ำโดยตรง แม้ว่าเขาจะปีนขึ้นไปทันทีอีกครั้งด้วยความช่วยเหลือจากสหายของเขา แต่ในมุมมองของเหยาฟาง เป็นผีผู้หญิงที่สร้างปัญหาหรือเปล่า เมื่อเธอกำลังจะทนไม่ไหว เธอเห็นโพสต์ที่น่าเชื่อถือในฟอรัมท้องถิ่น ในนั้นเจ้าของโพสต์เล่าว่าเธอเจอเรื่องประหลาดเกี่ยวกับทะเลสาบเทพเจ้า เธอคิดว่ามันคล้ายกับสถานการณ์ของเธอเอง ดังนั้นเธอจึงส่งข้อความส่วนตัวถึงเจ้าของโพสต์ โดยไม่คาดคิดพวกเขาไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน และมีคนสองสามคนมาหาพวกเขา และพวกเขาก็กลายเป็นกลุ่มเล็กๆ เหยาฟางพูดด้วยเสียงเบา ที่จริงเราทุกคนรู้อยู่ในใจว่าทุกคนมีความผิดไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับทะเลสาบใหญ่ ทุกวันคนในกลุ่มถามว่าจะทำอย่างไรกันดี มีคนบอกว่าต้องหาปรมาจารย์มาขับไล่สิ่งชั่วร้ายทั้งหมดในทะเลสาบ จนกระทั่งเมื่อสองสามวันก่อน มีเด็กอีกคนจมน้ำในทะเลสาบ แต่ไม่พบศพ หัวหน้ากลุ่มได้ยินว่าผู้ใหญ่ต้องการทำอะไรสักอย่าง จึงระดมพวกเราไปร่วมด้วย หลังจากนั้นก็อย่างที่พวกคุณรู้ทั้งหมด นายตำรวจที่บันทึกข้อความก็ยังสะเตือนใจ และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้ยินคำพูดของเหยาฟาง คนข้างนอกก็ได้ไปตรวจสอบแฟ้มของนักศึกษาหญิงที่จมน้ำ ในเวลานั้นเหตุการณ์นี้ได้รับการตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น แต่เด็กหญิงคนนี้ถือเป็นตัวอย่างเชิงลบเล็กน้อย และใช้เป็นคำเตือนเพื่อเตือนคนทั่วไปไม่ให้ไปที่พื้นที่น้ำลึก กูจือซางพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ คุณสามารถตรวจสอบอีกสามคนด้วย พวกเขาต้องเกี่ยวข้องกับคนที่จมน้ำตายในทะเลสาบเทพเจ้าในอดีต และพวกเขายังเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้อีกฝ่ายจมน้ำเสียชีวิต บางทีถ้าคุณขุดลึกลงไป คุณอาจพบคดีฆาตกรรมที่ซ่อนอยู่ก็ได้ ดีจริง เหยาฟางถามอย่างกระวนกระวาย ฉันเล่าทุกอย่างที่ฉันรู้หมดแล้ว คุณจะสามารถช่วยฉันแก้ปัญหานี้ได้ไหม กู่จือซางยิ้มแล้วพูดว่า อย่ากังวลกับเรื่องนี้ ผีตนนั้นเป็นคนดีที่สะสมคุณธรรม และทำความดีมาตลอดชีวิตของเธอ เหยาฟางกล่าว แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจทำ ฉันไม่ได้ให้ผีน้ำจับเธอและทำให้เธอจมน้ำ ในตอนนั้นฉันยังเป็นเด็ก ฉันว่ายน้ำไม่เป็นฉันจะช่วยเธอได้อย่างไร กู่จือซางถาม คุณไม่เข้าใจจริงๆหรือว่า ความแค้นมาจากไหน เธอไม่เคยเสียใจที่เสียสละตัวเองเพื่อช่วยคนอื่น และเธอก็ไม่โกรธเพราะคุณไม่ได้ช่วยเธอ สิ่งที่เธอโกรธคือความขี้ขลาดความเห็นแก่ตัวของคุณ จนกระทั่งเธอตาย พ่อแม่ของเธอและโลกกลับไม่รู้ว่า ตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เธอเป็นฮีโร่ผู้กล้าหาญที่ควรเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ แทนที่จะเป็นสื่อการสอนด้านลบในหน้าหนังสือพิมพ์ และการไม่ปฏิบัติตามกฎจึงจมน้ำตาย หลังจากพูดจบเธอก็ลุกขึ้นและออกจากห้องไป ห้องที่เหยาฟางถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังกลับเข้าสู่ความเงียบ เธอรู้สึกอับอายด้วยความรู้สึกที่หลากหลายและน้ำตาไหลออกมา หลังจากเดินออกจากประตูห้อง เกอเหลียวชานก็เต็มไปด้วยความชื่นชม ซางซางคุณยอดเยี่ยมมาก คุณเพิ่งรู้ถึงเหตุและผล ไม่น่าแปลกใจเพราะคนเหล่านี้มีความผิด ถึงได้ยอมเสียสละ เขาเกรงว่าพวกเขาทำผิดแล้วจะถูกผีฆ่า กู่จือซางส่ายหัวเบาๆแล้วพูดว่า มันไม่ใช่ผี อะไรนะ เกอเหลียวชานตกตะลึง เหยาฟางไม่ได้ถูกผีหลอกจริงๆ ฉันโกหกเธอ ผีกดที่เธอเจอตอนกลางคืนนั้นไม่มีจริง กู่จือซางกล่าวว่า ตั้งแต่ต้นจนจบเธอถูกฝันร้ายรุกราน ในความฝันของเธอ ผีที่คุกคามชีวิตที่เธอเห็นนั้นไม่ใช่ร่างวิญญาณของผี แต่เป็นฝันร้ายที่เกิดจากความแค้นที่อัดแน่นของผี ฉันกลัวว่าคนอื่นๆหลายๆคนจะเป็นเหมือนกัน เพราะฝันร้ายนั้นเหมือนจริงมาก จนฉันแทบแยกไม่ออกว่าของจริงกับของปลอม เกอเหลียวชานไม่คาดคิดว่ากู่จือซางจะพูดแบบนั้น ดังนั้นเธอจึงหยุดเดิน กู่จือซางกล่าวว่า นอกจากนี้เหยาฟางกล่าวว่าเหตุผลที่เธอกลัวมาก เพราะวิญญาณที่ตายแล้วจะมากระตุ้นอารมณ์ของเธอ ให้เธอฆ่าตัวตายโดยไปที่ทะเลสาบเทพเจ้า ฉันคิดว่านั่นคือเหตุผลของคุณป้าที่ฆ่าตัวเองในทะเลสาบเมื่อคืนก่อน สี่คนนี้ต้องไม่ใช่มีคนเดียวที่ได้รับผลกระทบจากฝันร้าย แต่หลายคนไม่ได้พูดออกไป เกอเหลียวชานฟังแล้วปวดหัว คดีนี้ยิ่งสับสน ถูกต้อง กู่จือซางกล่าวว่า ประการแรก ผู้คนส่วนใหญ่ที่จมน้ำในทะเลสาบเทพเจ้าจะกลายเป็นวิญญาณน้ำ และเป็นไปไม่ได้ที่จะส่งผลกระทบต่อผู้คนบนบก หากพวกเขามีความสามารถที่ทรงพลังเช่นนี้ พวกเขาสามารถส่งผลกระทบต่อผู้คนโดยไม่ต้องรอให้ถึงสามเดือนก่อน เกอเหลียวชานเข้าใจทันทีและเข้าหัวข้อ ต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นในเทพเจ้าแห่งทะเลสาบเมื่อสามเดือนก่อน ซึ่งทำให้ผีน้ำที่ก้นทะเลสาบเพิ่มความสามารถอย่างมาก และพวกเขาสามารถเปลี่ยนความแค้นให้กลายเป็นฝันร้าย เพื่อแก้แค้นและเรียกร้องเอาชีวิต กู่จือซางพยักหน้า ประการที่สอง กรณีศพของเด็กชายอาจมีความลับอื่นอยู่เบื้องหลัง และไม่สามารถรวมเข้ากับกรณีอื่นได้ โดยสรุปคดีนี้เกี่ยวข้องกับหลายสิ่งหลายอย่าง หากเราต้องการหาจุดสำคัญของปัญหา เราต้องไปที่ทะเลสาบเทพเจ้าเพื่อดูว่าจะพบอะไรบ้าง หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เกอเหลียวชานพยักหน้าและพูดว่า ได้ฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง ประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมา กูจือซางและเกอเหลียวชานก็ออกมาจากสถานีตำรวจ และไปที่ทะเลสาบอีกครั้ง ครั้งนี้เพื่อนร่วมงานจากกลุ่มจิตวิญญาณท้องถิ่นได้เช่าเรือสปีดโบ๊ทให้พวกเธอ สมาชิกในทีมคนหนึ่งมองพวกเธอด้วยใบหน้ากังวล และถามด้วยเสียงเบาว่า หัวหน้า คุณกับอาจารย์กู่จะไปที่ทะเลสาบจริงๆเหรอ ผู้อาวุโสซวนซีได้รับบาดเจ็บสาหัสและยังไม่ตื่น ผมเป็นห่วงว่าอาจมีบางอย่างอยู่ในน้ำ เกอเหลียวชานกล่าวว่า ไม่ต้องกังวลเราแค่ไปดูเบาะแส ภายใต้ความกังวลของสมาชิกในทีม กูจือซางและเกอเหลียวชานขึ้นเรือเร็วและขับไปที่ใจกลางทะเลสาบ ยิ่งลงไปในทะเลสาบไกลเท่าไหร่ ทัศนวิสัยก็จะยิ่งกว้างขึ้นเท่านั้น กูจือซางมองไปรอบๆด้วยในตาเป็นประกายและพูดว่า สถานที่นี้เป็นสถานที่ล้ำค่าของลางร้าย ต้องมีสิ่งที่เป็นจิตวิญญาณภายใต้ทะเลสาบ เกอเหลียวชานรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและถามว่า ซางซางคุณหมายถึงเทพเจ้าแห่งแม่น้ำที่คนพูดถึง และเขามีจริงหรือ มันจะเหมือนที่เพื่อนร่วมงานของฉันพูดก่อนหน้านี้ไหม อย่างนั้น คงจะไม่ กูจือซางส่ายหัวช้าๆ หากทะเลสาบฮวงจุ้ยชนิดนี้สร้างสิ่งที่เป็นจิตวิญญาณโดยธรรมชาติ โดยปกติแล้วจิตวิญญาณชนิดนี้จะไม่หลงทางง่ายๆ เว้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นใต้ทะเลสาบจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นจิตวิญญาณ แต่เป็นสิ่งชั่วร้าย อย่างที่เธอพูด ทะเลสาบเทพเจ้า นี้ สามารถกลืนพลังงานของโลกและโชคของผู้คนได้ เป็นดินแดนสมบัติสำหรับบุคคลสัตว์หรือภูตผีใดๆที่ต้องการฝึกฝน และก้าวเข้าสู่สายการบ่มเพาะที่อยู่ใต้น้ำ หากมีสิ่งชั่วร้ายซ่อนตัวอยู่ที่ก้นทะเลสาบและแพร่พันธุ์อย่างต่อเนื่อง พวกมันอาจแพร่พันธุ์สิ่งชั่วร้ายขนาดใหญ่อย่างเงียบๆได้ หลังจากเรือสปีดโบ๊ทแล่นไปสักครู่ ก็มาถึงศาลากลางทะเลสาบที่สร้างขึ้นในใจกลางของทะเลสาบเทพเจ้า จากระยะไกลกู่จือซางเห็นพืชน้ำสีเขียวลอยอยู่ใกล้ศาลาทะเลสาบ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแหนเป็ดบัวและสิ่งอื่นๆ ยิ่งเธอเข้าใกล้ศาลากลางทะเลสาบมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งรู้สึกว่าอุณหภูมิในทะเลสาบเย็นลงเรื่อยๆ แม้ว่าพืชสีเขียวและน้ำจะเย็น แต่กู่จือซางยังคงขมวดคิ้วเบาๆ รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ มีห่วงเหล็กและโซ่จำนวนมากอยู่ที่ขอบผนังของศาลา ซึ่งสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวที่เช่าเรือพายไปที่ศาลา เพื่อเทียบท่าและขึ้นฝั่ง เรือทุกลำมีโซ่ติดกับห่วงเหล็ก ตราบเท่าที่เกี่ยวตะขอของโซ่เข้ากับวงแหวน เรือจะไม่ลอยไปตามกระแสน้ำ หลังจากขึ้นฝั่ง กู่จือซางสามารถมองเห็นดอกบัว และใบหญ้าเขียวชอุ่มอื่นๆรอบๆศาลาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่รู้ว่าเธอเห็นอะไร เธอหยุดครู่หนึ่ง เดินไปที่ใบหญ้าต้นหนึ่งแล้วย่อตัวลงรวบก้านใบยาวเหล่านั้นไว้ในมือ เกอเหลียวชานก็เข้ามาเห็นสิ่งนี้เช่นกัน เกิดอะไรขึ้นซางซาง คุณพบอะไร นี่คือหญ้าชนิดใด หญ้ารัด มันเป็นพืชที่มักขึ้นตามริมฝั่งแม่น้ำ แต่มันไปเติบโตในทะเลสาบได้อย่างไร เกอเหลียวชานนั่งลงยื่นมือออกไปสัมผัสน้ำที่ขุ่นเล็กน้อย และสัมผัสโคลนหนาๆบนผนังศาลา ใบหน้าของกู่จือซางเคร่งเครียด เธอดึงหญ้าในมือออกมาแล้วส่งให้เกอเหลียวชาน ดูนี่สิ ลำต้นและใบยอดของหญ้ารัดถูกตัดออกเป็นส่วนเล็กๆ เผยให้เห็นโพรงเล็กๆในลำต้น ราวกับว่าเชื่อมต่อโลกเหนือผิวน้ำกับโลกใต้ผิวน้ำผ่านรูเล็กๆ นี้ และที่น่าแปลกก็คือหญ้านี้ไม่ได้มีต้นเดียวที่เป็นแบบนี้ หากคุณสังเกตอย่างระมัดระวัง คุณจะพบว่าพืชน้ำต่างๆที่กระจายอยู่รอบๆศาลาแห่งนี้ ในทุกทิศทางนั้นเป็นพืชหลายชนิดที่มีลำต้นกลวง มีการตัดแต่งกิ่งมากหรือน้อยเพื่อให้เห็นลำต้นกลวง ถ้ากู่จือซางไม่สังเกตเห็นและบอกเธอ เกอเหลียวชานไม่สามารถหารายละเอียดเหล่านี้ได้เลย แต่เมื่อเธอสังเกต เธอพบว่าใจกลางทะเลสาบทั้งหมดเป็นเหมือนตะแกรงที่เต็มไปด้วยหญ้าแบบนี้ ซึ่งค่อนข้างแปลก เกอเหลียวชานสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของการสมรู้ร่วมคิดอย่างแผ่วเบา และรู้ว่านี่ต้องเป็นเรื่องผิดปกติ แต่เธอไม่เข้าใจจุดประสงค์ของพืชกลวงเหล่านี้ ซางซางมันเกิดอะไรขึ้น นี่คือสาเหตุที่ผีน้ำในทะเลสาบเทพเจ้า สามารถถ่ายทอดความแค้นที่ควบแน่นไปยังแผ่นดิน ส่งผลกระทบต่อผู้คนรอบๆทะเลสาบ กูจือซางเดินไปตามทางเดินไปที่ใจกลางศาลา และในที่สุดก็อดไม่ได้ที่จะดุว่า มันเป็นวิธีที่ฉลาดและชั่วร้ายจริงๆเถาวัลย์กลวงจำนวนมากพันรอบรั้วของศาลาทะเลสาบรูปโค้ง และที่อยู่ชั้นบนผิวน้ำก็แผ่ขยายไปถึงก้นน้ำ เปรียบเหมือนบันไดที่ทำจากพืช เชื่อมระหว่างผิวน้ำกับศาลา กู่จือซางกล่าวว่า เถาวัลย์เหล่านี้ควรได้รับการออกแบบอย่างระมัดระวัง ผีน้ำที่จมน้ำเหมือนวิญญาณที่ผูกกับดินไม่สามารถออกจากสถานที่ตายได้ง่าย วิธีที่ง่ายที่สุดคือการหาสิ่งทดแทน มีบางคนใช้ศาลานี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างทะเลสาบกับแผ่นดิน พืชกลวงเป็นบันไดเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับผีน้ำที่จะขึ้นมาบนบก บันไดสวรรค์ประเภทนี้คล้ายกับการเชื่อมต่อระหว่างหยินและหยางผ่านประตูผี ด้วยวิธีนี้ความแค้นของผีน้ำสามารถก่อร่างขึ้นบนบก กลายเป็นฝันร้ายและเข้าสู่ความฝันของผู้คน เมื่อเข้าฝันคนโชคร้ายที่มีจิตใจไม่มั่นคงไม่เพียงแต่พลังงานของเขาจะหมดภายใน สองสาม วันเท่านั้น เขายังจะตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าและตื่นตระหนกอีกด้วย หลังจากนั้นไม่นานก็จะมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายได้ง่าย จากนั้นเขาก็ไปที่ทะเลสาบเทพเจ้าและกระโดดลงไปในทะเลสาบ บุคคลนั้นจะตระหนักภายหลังความตายว่า นี่ไม่ใช่การบรรเทาทุกข์เลย แต่ได้ถูกนำมาเป็นตัวแทน กลายเป็นผีน้ำตัวใหม่และถูกขังอยู่ในทะเลสาบ ในที่สุดกู่จือซางก็เข้าใจว่า ทำไมยิ่งเข้าใกล้ศาลากลางทะเลสาบ อุณหภูมิยิ่งลดต่ำลง นั่นเป็นเพราะออร่าอันมืดมนที่ถูกฝังไว้ใต้ผิวน้ำมานับพันปี กำลังปรากฏสู่ผิวน้ำของทะเลสาบผ่านบันไดเหล่านี้